โอ้ อย่าเพิ่งหลุดเด้อ อย่าเพิ่งหลุดเด้อ อย่าเพิ่งหลุดเด้อครับ สวัสดีครับผม มื้อนี้เสาร์วันอาทิตย์ โอ้ย ฝนตก ฝนตกเบิดคืนเลยครับ มาใส่เบ็ดไว้แต่เมื่อคืนเลยล่ะครับ ของพี่อ้ายเพิ่นกู้เรียบร้อยแล้ว แต่ของผมยังบ่ทันได้กู้เลยครับ เมื่อคืนก็พักอยู่เถียงนี่แหละ โอ้ รอบกลางคืนก็ได้กันไปหลายอยู่ นี่ผลงานของพี่อ้ายเพิ่นกู้แล้วครับ ค่อ โอ้ สวยเลยครับนี่ ห้าหกตัว โอ้ มันหมาน แต่ของผมยังบ่ทันได้กู้ครับ ปู๊น มันอยู่ทางใต้ๆ พุ้น เมื่อคืนนี่ก็ โอ้ย เมื่อย เลยมาช้าแน่เนาะครับ โดนแตนตอดไปเจ็ดแปดตัว ไป เดี๋ยวไปเบิ่งเบ็ดผมกันดีกว่า ของมื้อคืนน่ะพี่อ้ายหมานเนาะ ไปชั่งเบิ่งแล้ว 4 โลกว่าครับ โอ้ย มีแต่ไซส์งามๆ กันเลย มาถึงเบ็ดหลังแรกแล้วครับผม โอ้ คันคือจมไปนี่พี่น้อง เบิ่งคันเบ็ด โอ้ คันเบ็ดลงไปอยู่ในน้ำเลยทีนี้ เอา เดี๋ยวนะ ผมตั้งกล้องแป๊บนึงก่อน ปลาอะไรเนาะ อยู่บ่เนาะครับ เบิ่งเบ็ด โอ้ อ๋อ ค่อน้อย ปลาค่อน้อย นี่ครับ ปลาค่อ ปลาค่อ เฮ้ย เดี๋ยวจะหลุด เดี๋ยวจะหลุด ปลาค่อครับ โตกำลังป่น กำลังงามละ เอา สะสมแต้มครับ หลังต่อไป โอ้ ดึงไปพุ่นอีกแล้วครับ ดึงไปเข้าก็เข้าเลย อยู่บ่เนาะ ฮะ อยู่บ่เนาะครับ อยู่บ่ เฮ้ย โอ้ มันหลุดไปแล้วล่ะครับ เมื่อกี้ แต่ผมดึง ปลามันบ่ติดแล้ว ผมดึงเบ็ดเลยหักเลย เห็นไหมครับ ดวงเบ็ดหักเลย เออ เอา เดี๋ยวไปยัดใหม่เนาะ ดึงหันมันติดกอเขา ทุ่งนาเขียวขจี หลังนี่ก็ เอ้ย ดึงไปอีกแล้วครับ แต่คงจะบ่ติด เห็นดวงเบ็ดอยู่ ไม่ติด เอ้ย ปลาตีดีอยู่ครับ ช่วงเมื่อคืนนี้ที่ใส่ไส้เดือนกันนี่ ถือว่าปลาเข้าดีเลย แต่ช่วงเช้านี้เพิ่งได้ตัวเดียวเนาะ กับปลาค่อน้อยอีกตัวหนึ่งแหละ อากาศเย็นสบายครับผม เพราะว่าฝนตกริน พี่น้องเอ้ย หลังนี่ตีเข้ามาข้างคันนาเนาะ เบ็ดใส่ไปนี่ โอ้ย สายมันตีเข้ามาพี่หลุด เสียดายเนาะครับ หลังนี้เหมือนกันเลย ตีมาอย่างนี้อยู่ไหม คือมาพันกอเขาเถอะ เอ้ย คือพันหญ้าสิ อยู่บ่เนาะ โอ้ย หลุด หลุดไปแล้วพี่น้องเอ้ย หลุดไปแล้ว โอ้ย เสียดาย ไปพันหญ้า <laughs> แต่หญ้าเลยครับ ติดมา หลุด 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 หลังนี่เหมือนดิ้นนะ อ๋อ ติดอยู่ ติดอยู่ หลังนี่พี่น้อง ติดอยู่ ติดอยู่ ปลาหยังเนาะ โอ้ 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 อย่าเพิ่งหลุดเด้อ อย่าเพิ่งหลุดเด้อ อย่าเพิ่งหลุดเด้อครับ โอ้ นี่ โอ้โห ช่อน ช่อน ใส่สวย ใส่สวย เดี๋ยว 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 มันสิหลุด มันสิหลุด มันสิเสียดายแหละครับพี่น้อง โอ้ย นี่ นี่ ใส่สวย ใส่สวย นี่ เดี๋ยวผมปลดก่อน ขอปลดก่อน ใส่ถุงด้วยความปลอดภัยก่อนเนาะครับ <laughs> ว่าซั่นเดี๋ยวจะบ่ได้กิน ก็ตัวสวยอยู่ครับ สวยอยู่ สวยอยู่ พอได้แกง นี่ เข้าถุงเรียบร้อย สามแต้มแล้วครับ อีกตัวหนึ่งมันปลาค่อน้อย ผมบ่ได้ถ่ายบางหัน สามแต้มแล้ว โอ้ย หลุดกันหลายหลังเนาะครับ หลังต่อไป <laughs> โอ้ย ปลาค่อน้อย พี่น้องเอ้ย เบิ่งเนี่ย ตัวปลาค่อ ตัวปลาค่อตีเขียดเนาะครับ โอ้ย เบิ่งเนี่ยครับ เอา ให้เบิ่งกับปลาเขานี่แหละ โอ้ย เอา น้อยใหญ่ก็เป็นปลาเนาะครับ พอได้ไปทอด มาหลังต่อไป โอ้ย ตีบ่ติดอีกแล้ว ตีไปป่าเขาพุ้น อึ๊บ โอ้ ตีไม่ติดเลย หลังต่อไป โอ้ ปลาค่อน้อยอีกแล้ว เออ ก็ยังดีครับ ว่าแต่มันติด ปึ๊บปึ๊บ นี่ โอ้ย รุ่นนี้ รุ่นนี้แหละ ใส่เบ็ดเหยื่อเดือนเมื่อคืนนี่ โอ้ย ติดดีคักแน่นอนพี่น้องเอ้ย ได้ก็หลายเติบแล้วเมื่อคืนผลงาน ตอนเช้ามันก็ นี่เนาะ ปลาค่อน้อยมันเยอะ ปลดใส่ถุงเรียบร้อยครับผม สี่โตละ สี่โต ข้างกันก็บ่ติดเลย เขียดเหลือแต่หัวเลยครับ <laughs> เนี่ย เออ นี่เขียดเหลือแต่หัวเลย ดูหลังต่อไป คือตีไปพันหญ้าเลยสิพี่น้อง โอ้ ติดอยู่ ติดอยู่ ปลาค่อน้อยอีกแล้ว ปลาค่อน้อย นี่ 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 โอ้ นี่ ยังเข้าหญ้าไปเรื่อยๆ อีก เอ้ย ยังย่านหลุดเนาะ ไหนล่ะ นี่ นี่ เอ้ย คนแห่งย่านหลุดเนาะ พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ครับ แต่โตกำลังป่นละ วางถึงถุงเขียวให้เบิ่งนี่ ไซส์กำลังป่น ใส่ถุงก่อน นี่ครับ โอ้ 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 อย่าหลุดนะ ปลาค่อน้อยรุ่นนี้มันหลายครับผม เวลาเฮาใส่เหยื่อลงนี่มันเข้าตีเร็ว นี่ ห้าโตแล้วครับ ห้าตัวสวยๆ หลังสุดท้ายแล้วครับ ใส่ไปตรงน้ำไหลนี่ โอ้ บ่ติดครับผม ตีอยู่แต่ไม่ติดนี่ เหยื่อหาย ครับผม สำหรับเช้านี้เนาะครับผม เบ็ดนี่แหละ 20 กว่าหลัง ก็ได้ปลา นี่ครับ ปลาสี่ห้าตัวครับ ปลาค่อน้อย ก็ตัวงามอยู่ นี่ พอได้ต้มได้แกงเนาะครับผม นี่ มันหมาน มันหมานอยู่ ฟ้าก็คือจั่งฝนสิตกอีกอยู่ครับนี่ ยามกลางเว็น โอ้ย ใส่เบ็ดมื้อนี้เนาะครับพี่น้อง ก็บ่มีแดดแต่ก็เหงื่อแตกคือกันครับ ย่างกู้เบ็ดนี่ เอา สำหรับคลิปนี้เนาะ ก็ถือว่าหมานอยู่ครับ ก็จะขอจบคลิปแค่นี้แล้วครับผม ขอบคุณหลายๆ ที่รับชมด้วยครับผม สวัสดีครับ